สวัสดีครับทุกคนก็มาอยู่กับผมเช่นเคย JN Gamer RES แล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่น Fisch อี พี ที่ สี่ กันแล้วนะครับผม อี พี นี้ผมจะพาทุกคนไปทำเควส Santa กันนะครับผม แล้วก็แจกรหัสครับ อี พี นี้แจกรหัสท้ายคลิปนะครับผม ก็นะครับแจกรหัสท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะไปรีวิวท้ายคลิปนะครับผม โอเค อย่างแรกเลยเราก็จะใช้ Magical Snow Globe นะครับผมข้างล่างพอเข้า map มาเขาจะก็จะให้เลยนะครับผม ก็ให้ทุกคนกดปุ๊บแล้วก็กดกดตรงไหนก็ได้นะครับผมกด warp ไปเลยเนาะนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่รู้ว่าเบ็ด Candy Cane Rod มันหาตรงไหนนะครับผม ก็เดี๋ยวผมพาไปนะครับผม มา นี่นะครับ ก็เดินมาตรงบ้านสีเขียวตรงนี้นะครับผม นี่นะ แล้วก็เดินมาตรงนี้แล้วก็จะเห็นเบ็ด Candy Cane Rod ขายไปพันห้านะครับผม เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่มากนะครับ โอเคเดี๋ยว quest ในวันนี้ก็คือจะเป็น quest Santa นะครับผมจึ๊บกดคุยไป คุยไป เซฟิชมัชโอเคเราได้ได้ quest มา เอ้ย ได้ quest มาแล้วนะครับผม ก็ส่วนใครที่ยังไม่รู้นะครับ จะมีเบ็ดเอ่อเบ็ด เบ็ดไอ้นี่มานะครับผม เบ็ดที่ต้องใส่โค้ดนะครับ อ่าไอเบ็ดแอสตาลอตนะครับผม เป็นเบ็ดที่ต้องใส่โค้ดเนาะ เบ็ดอันนี้เลยนะครับผม แต่มันใช้ได้แค่วันเดียวนะครับโค้ด ส่วนโค้ดผมอีกโค้ดหนึ่งก็จะเป็นโค้ดนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้นะครับผม แปะไว้เอ่อใต้ลิงก์ description นะครับ แล้วก็จะเขียนไว้ให้บนหน้าจอเนาะ ส่วนใครยังไม่รู้ว่าโค้ดใส่ตรงไหนก็กดตรงเมนูนะครับผม เมนูข้างบนเนาะ แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างสุดเลย แล้วก็ทำการกรอกโค้ด thank you followers สามนะครับผม มันจะได้เป็นเบ็ดอันนี้เนาะ จะได้เป็นเบ็ดไอ้นี่ ถือว่าเท่นะครับผม Event Horizon Rod นะครับ ก็ก็ก็ถือว่าดีสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็เท่เป็นใบตามๆกันด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยว เราจะทำการ ตกปลากันนะครับผม เราจะตกแบบรวดเร็วนะ เพราะว่า quest คือตกปลา Fishmas ก็คือตกปลาในอีเวนต์นะครับผม หรือว่าในโลกนี้เนาะ ในหมู่บ้าน snow เนาะ ตกไปยี่สิบตัวนะครับ แล้วก็ quest อีก quest หนึ่งก็คือซื้อ candy carrot นะครับ ที่ผมบอกไปตะกี้เนาะ ซื้อ candy carrot หนึ่งอันนะครับผม เดี๋ยวหา glider แป๊บนึงนะครับ โอเค glider ชึบ มา แล้วเราก็จะทำการตกรัวๆเลยนะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปตกปลาก่อนนะครับผม ขอตกตัวนี้ก่อนนะ โอ้ยตุงตุงตุง โอเคนะครับ เดี๋ยว ไปเจอกันตอนที่ quest ผมเสร็จเลยก็แล้วกันนะครับผม โอเคนะคะทุกคนก็ตก เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ โอเคเดี๋ยวเราขอว่าไปก่อน แล้วเราก็จะมาคุยกับเอ่อ ซานตรา คนนี้เลยนะครับผม อืม คนเดิมเลยเนาะ มาจึ๊บก็คุยไป จึ๊บ นี่เราก็จะได้เป็น เรือแบบนี้มาเนาะ แล้วก็ได้ชื่อมาแล้วก็ได้เป็น Bubble Snow เนาะ เอา Bubble มาก่อน Bubble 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 อันไหน นี่ไง Snow Globe นะครับผม โอเคก็ถือว่าดีเลยนะครับ เขามี quest ให้คุยอีกไหม ดูก่อนเนาะ เผื่อได้อะไรอีก อะไรไม่รู้ อ๋อ เขาให้เรา ทำการไปหาเอลฟ์นะครับผม ก็ตามมาหาผมได้เลย ตามลูกกวาดได้เลยนะครับ ลูกกวาดตรงนี้เนาะ ตามพื้นเนาะ เดินตามมาเลยนะ ตรงนี้นะครับ เดินตามมาเออ เดินตามลูกกวาดมาตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ ชืบลงมา ชืบ นี่นะครับ เอลฟ์นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ Run away อะไรไม่รู้นะ แล้วก็ peace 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 กดคุยกับเขาไปเรื่อยๆเนาะ โอเค แล้วเราก็จะได้รับ quest นะครับ เพื่อทำการ จะได้ปลดล็อก โอ้โห เยอะมาก นะครับ ก็ quest แรก จะเป็นการที่เราไปเปิดโรงงานกองขวัญเนาะ ก็ตามมาได้เลย ตรงบ้านสีเขียวที่เราไปซื้อ Candy Carrot ตะกี้เลยนะครับผมตอนนู้นนะครับ ก็มาเปิด Present Machine แล้วกดลากไปนะครับ อ้าวทำไมผมกดไม่ได้ อ้าว อ๋อ มันต้องกด จึ๊บ จึ๊บ เอาใหม่ จึ๊บ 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 อ่า นี่ก็จึ๊บ จิ้ม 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 โอเค เหลืออันสุดท้ายปุ๊บ โอเค เสร็จแล้ว แล้วก็เราจะได้เป็นแบ็คนะครับผม ไหนเอ่ย นี่ เดี๋ยวเราเปลี่ยน โอเค จะได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตกปลาฟิชมาได้ครบ สี่สิบห้า ตัว เนาะ แล้วก็ทำการส่งของขวัญคนเก้าเกาะส่งให้กับเอลฟ์ งั้นเดี๋ยวผมขอวาร์ปไปก่อนนะครับ วาร์ปไปเกาะแรก เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปนะครับผม มา โอเค เราก็จะวาร์ปมาตรงนี้เนาะโอ้ยแหลกแหลกจุบ นี่นะครับสำหรับเกาะแรกจะอยู่ตรง ตรงนี้เลยเนาะ ตามมาได้เลย ตรงอีเวนต์ตรงนี้ นี่ ตรงคนนี้เนาะ มูสวูดเอลฟ์นะครับ โอเค โอ้ ผมลืมเอากล่องขวัญให้เขา โอเคให้ไปแล้วหนึ่งคนเนาะ quest ด้านซ้ายมันก็จะขึ้นแบบนี้ผมขอรับของก่อน ไหนของโอเค มา แล้วก็เกาะที่สองนะครับผมจะพาไป เอาง่ายๆไปจนถึงยากที่สุดก่อน ยากยากที่สุดเนี่ยเอาไว้ที่หลังเลยเนาะ นี่ เราได้มาแล้วอันนี้ เดี๋ยวผมจะขอลอง ขอลองขับขี่ เท่หรือเปล่าอุ๊ย ก็เร็วก็สวยก็โอเคก็โอเคก็คุ้มอยู่เนาะ โอเคก็โอเคเลยแล้วก็มีเสียงด้วยเนาะ ก็ดีเลยเนาะอย่างนี้ ก็ต่อไปก็จะเป็น Statue Statue of Sover Engine อ่านว่าอะไรไม่รู้นะครับเป็นเกาะชื่อสีเทาเนาะจริงๆมันอ่านว่า ในภาษาไทยนะมันอ่านว่าบาบาอะไรไม่รู้เนาะแต่ก็มาเหอะนะครับเป็นชื่อสีเทาเนาะ นี่นะครับมันจะอยู่หน้าเกาะเลยเนาะ โอ้ยแหลกๆมันจะอยู่หน้าเกาะตรงนี้เลยนะครับผม นี่เนาะแล้วก็ถือแล้วก็ให้เขาเนาะ ก็เป็นสองแล้ว ต่อไปเราจะไปกันที่ อ้าว ที่ขี่ผมหาย ไม่เป็นไรใหม่ เอาธรรมดาดีกว่า เป็นเจ็ตสกีง่ายดี มา ที่ผมเงินหายเพราะว่าไม่ใช่อะไรเนาะ ผมไม่เปิดประตูกับเพื่อนผมมา ไปเอาไทเดนมาผม เงินก็เลยหายไปเยอะอยู่ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ซันสโตนก็แล้วกันนะ ซันสโตนง่ายดีเนาะ ไปไปไป ไปเกาะซันสโตน นี่นะมันก็จะอยู่ตรงนี้เลยพอเราเข้ามาปุ๊บนี่เนาะมันจะอยู่ตรง merchant นะครับหรือว่าคนขาย ก็อยู่ข้างๆตรง quest นักตกปลาเนาะ โอเคเราก็เอาให้เขา โอเคได้สามคนแล้วไปไปไปต่อครับไปต่อ ต่อไปเราก็จะไปต่อกันที่ ขอเลี้ยวก่อนนะครับ โอเค เราจะไปต่อกันที่เอาเกาะง่ายๆก่อนเนาะ เกาะยากสุดก็จะเป็นโลโลสลิดเบย์นะครับผม จะไปปกเกาะ Forsaken Shore ต่อเลยนะครับ โลสลิดเบย์เนี่ยบอกเลยยากสุดแล้ว นานมาก นะครับ นานสุดๆบอกแค่นั้นแหละเนาะ น้ำวนมีน้ำวนเกิดพอดีเลย มา ไปเกาะ Forsaken Shore มาแล้ว มันก็อยู่แถวๆนี้เลยหรือเปล่าเอานี่ไง ตรงท่าเรือตรงนี้เนาะ จะอยู่ตรง คน ซื้อเรือขายเรือ ครับชื่อว่าอะไรไม่รู้ ก็ถือแล้วก็ให้เขา โอเค เราก็จะไปกันต่อที่ เกาะมัชโกฟนะครับผม ไปไปไป ไปต่อที่เกาะมัชโกฟ เกาะมัชโกฟเอาเกาะใกล้ๆก่อนแล้วกันนะครับผมเป็นเกาะเทอราฟินเนาะ เทอราฟิน Island นะครับแล้วก็ต่อด้วย Snow Cap แล้วก็ ไปมัชโกฟแล้วก็ปิดท้ายด้วย Ancient Elf แล้วก็ ไปต่อที่ตรงนี้อ๋อโอเคนะครับ เอลฟ์อยู่ตรงนี้ นี่ แล้วก็ถือให้เขา คลิปนี้อาจจะยาวไปหน่อยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม ต่อไปเราจะไปกันที่มัชก็ไม่ใช่ไป Snow Cap กันก่อน ไป ไป Snow Cap กันต่อครับทุกคน Snow Crab Crab ผมลืมบอกไปว่าผมจะทำเกี่ยวกับอีเวนต์ Winter Spotlight ด้วยเนาะ ที่ผมทำ quest Santa อยู่เนี่ย เป็น quest Spotlight เหมือนกัน ที่เราทำไปคุยกับซานต้าตอนแรกเนี่ย เราจะได้เป็นไข่สีฟ้า ใบไข่สีฟ้าหนึ่งอันเนาะ ส่วน quest ที่เราคุยกับเอลฟ์นะครับผม ถ้าเราทำเสร็จเลยก็จะได้ ใบไข่สีแดง บอกเลยใบไข่สีแดง คือยากสุดแล้วเนาะ โอเค มามา นี่เนาะมันก็จะอยู่หน้าเกาะตรงนี้ Snowcap Elf ไปโอเค เหลือสามตัว สามตัวที่เราต้องให้ ไปกันต่อที่มัชโกฟนะครับผม มัชโก เดี๋ยวเราไปเกาะโรสลิดเลยดีกว่าก็แล้วกันนะครับผม จะได้ไม่ต้องเสียเวลามากมายนะ เพราะว่ามัชโกฟมันอยู่ก็อยู่ใกล้ๆกับเอเชียนเอลสเลไอซ์เลอยู่แล้วนะครับผม เราจะมุ่งหน้าไปที่โรสลิดเบล เฮ้ย โรสลิดเบย์พูดผิดนะครับผม ไปที่โรสลิดเบย์ นะครับ ถึงยัง ถึงแล้วมั้ง ถึงแล้วถึงแล้ว นี่ตรงนี้ตรงนี้ มันจะมีลูกกวาดนำทางอยู่นะครับ เพราะว่าเกาะเกาะนี้ยากสุดเลยเนาะ โอเคแล้วก็จะมาลงกันตรงนี้ โอ้แหลกแหลกแหลกโอ้แหลกทันที โอเค เฮ้ยเดี๋ยว ผมขอ ลองสุ่มหน่อย ขอลองสุ่ม skin หน่อย เอาสองหมื่นห้ามาก่อน เผื่อเจ๊งแมวนะเผื่อเจ๊งอะถ้าเจ๊งแมว สปิน มาได้เลย Wisdom Rod โอ้ผมยังไม่มี Wisdom Rod เลย มันหาของยากเนาะ โอเคเดี๋ยวไปต่อ ลูกกวาด เดินตามมาก่อนก็ได้นะครับผม นี่ไงลูกกวาดก็เดินไปเลย โอเคเดี๋ยวผมจะเร่ง speed เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม ไป โอเคนะครับทุกคนโอ้กว่าจะมาถึงโอ้ my god โอ้ผมไปผิดทางนี่นะ โอเค กว่าจะมาถึงก่อนนี้ยากสุดละอืมเอาไป ก็ทุกคนก็อาจจะรู้แล้วว่าเกาะ Ancient Isle เนี่ยแล้วก็เกาะ Mushgrove เนี่ยมันจะอยู่ตรงประมาณ หน้าเกาะเนาะ Mushgrove เนี่ยเอลฟ์จะอยู่ตรงหน้าเกาะส่วน เอิมส่วน เอิม Ancient Isle เนี่ยจะอยู่ เอลฟ์จะอยู่ตรงน้ำตกเนาะ โอเคนะครับก็เดี๋ยวผมขอ อนุญาต ไปก่อนนะครับผม ไปเอาไปส่งก่อนเนาะโอเค ไป โอเคนะคะทุกคนก็ ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าน้ำตกแล้วก็ให้ทุกคน ขึ้นมาบนนี้ ทุกคนก็จะเจอกับเอลฟ์นะครับผม ที่ยืนนั่งอยู่ตรงนี้เอ้ยยืนยืนอย่างนี้นะแล้วก็ให้กล่องขวัญเข้าไป ก็ครบแล้ว quest ที่สองเออเหนื่อยจังเลย โอ้ นะครับก็เดี๋ยวผมขอไปตกปลา สี่สิบห้าตัวนะครับผม ก็ถ้าผมอัดคลิปนี้เสร็จผมก็จะ อัด Winter Event Winter Spotlight ต่อแล้วนะครับผม มันช่างเป็นอะไรที่เหนื่อยซะเหลือเกิน โอเคนะครับเดี๋ยวผมตัดไปเลยเพราะว่าคลิปมันโคตรยาวเลยที่ผมอัดมาผมอัดไปครึ่งชั่วโมงแล้ว เออ ตกปลาอีกสี่สิบห้าตัวโอ้โหจะบ้าตายโอ้ย คลิปนี้ลงดึกหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับผม เพราะว่า ตอนนี้เป็นเวลา ประมาณทุ่มครึ่งได้แล้ว นะมั้งครับมั้งนะ ประมาณทุ่มสิบนาทียี่สิบนาทีได้แล้วมั้ง เพราะว่า ผมอัดมาตั้งแต่หก หกโมงสี่สิบมั้งนะ นะครับทุกคน อัดนานอยู่นะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปเลยก็แล้วกันนะครับผม รอตกไปยี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงแล้วมั้งครับทุกคนโอ้โคตรเหนื่อยเลย โอ้ นะครับ เหนื่อยมาก เหนื่อยมากเหนื่อยเกินไป เหนื่อยมาก เดี๋ยวจะไปคุยกับเอลฟ์อีกทีหนึ่งนะครับผม ไป โอ้โห ก็จะเสร็จ อืม ตกปลานี่มันไม่ใช่ง่ายๆนะ ขนาดนี้แบบกดเช็คสองสามทีนะ ได้ปุ๊บ ตกเป็นยี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมง โอ้โห จะบ้า มา ต้องได้แล้วล่ะ จึ๊บ โอเค เราก็จะได้เรนเดียร์ เรือเรนเดียร์มา แล้วก็ได้ชื่อมานะครับ แล้วก็ได้เป็น Bobber Elite นะครับผม เราจะไปลองดู เป็นระดับสีแดงด้วยเนาะ นี่ มันเป็นคริสตัลเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมไปแจกรหัสกันเลยนะครับผม โอเค ผมตัดไปอีกรหัสหนึ่งเลยก็แล้วกันนะครับผม โอเค ก็มาแล้วนะครับผม ก็ไปอยู่ในรหัสนี้กันแล้วนะครับผม ที่ผมจะแจกเนาะ ก็ในรหัสนี้ ก็จะเน้นไปที่ Treasure Map นะครับ มี Treasure Map หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด น่า น่าจะยี่สิบอันแล้วครับ ก็น่าจะยี่สิบอันเนาะ ดูก่อนว่าเขาเรียง อ๋อ นี่เขายังไม่ได้รีนะครับผม ก็อันนี้ให้ทุกคนไปรีเองนะครับผม เลเวลนะครับ เลเวลอยู่ที่สองร้อยเนาะ เงินจะอยู่ที่สองล้านสี่แสน หรือว่าเป็นประมาณได้ประมาณสองล้านห้าแสนเนาะ แล้วก็เบ็ดส่วนเบ็ดเนี่ยจะมี Lapis Rod Study Rod แล้วก็มี Rod of the Depths นะครับผม แล้วก็มี Lane Lane Forget Rod นะครับ แล้วก็มี Destiny Rod แล้วก็มี Trident Rod นะครับ แล้วก็มี Mythical Rod นะครับ แล้วก็ Friendly Sea Rod นะครับ แล้วก็ Aurora Rod นะครับผม แล้วก็เหยื่อก็มีไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะ โอเค ส่วน Bobber ก็ ก็ตามนะครับ ก็ผมจะใส่ให้เป็น ไอ้นี่แล้วก็แบบมา นี่นะ ผมจะตก ตกให้ทุกคนดูเลยนะ นี่ ใครได้รหัสนี้ไป ได้ ได้ปลาที่ผมตกไปด้วย เนาะ โอเค นี่ ผมจะตกให้ดูสักประมาณ นี้ โอเคนะ โอเค ถ้าเกิดว่าใครอยากได้รหัสนี้เดี๋ยวผมจะ เอ่อ เขียนชื่อและรหัสไว้ตรง ด้าน ด้าน ด้านบนเลยนะครับ ด้านด้านบนของหน้าจอเลยเนาะ โอเค ก็ใครได้ก็ได้ไปเลยนะครับ อย่าลืมเปลี่ยนรหัสด้วยเนาะ โอเคนะครับผม งั้นเดี๋ยวในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เพราะว่ามัน คลิปโคตรยาว ยาวไปไหนก่อน คลิปนี้ก็น่าจะได้ลงประมาณสองทุ่ม อาจจะตัดนานหน่อย นะครับผม แล้วก็ปลาที่ตกติดต่อกันก็ หกพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับผม โอเคก็ถือว่าใช้ได้เลยสำหรับรหัสนี้ ใครอยากได้ ผู้เล่นใหม่ก็ใครอยากได้ก็มาได้นะครับผม ใครขี้เกียจฟาร์มเนาะ แต่ระวังกันด้วยเนาะ เผื่อมีคนขโมยรหัสไป เพราะว่า ถ้าเราไม่เปลี่ยนรหัสเนี่ย มันจะ แฮ็กง่ายแล้วก็เปลี่ยนรหัสได้เลยทันทีเนาะ ก็ต้องมีความเรียนรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนรหัสก่อนนะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย